สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันในค่ำคืนของวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับค่ำคืนของวันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับสุดสัปดาห์นี้ไม่มีการแข่งขัน MotoGP แต่มี World Superbike ผมเองก็ได้ทำตารางการแข่งขันนะครับแจกแจงไว้ในหน้าชุมชนช่อง YouTube ตรงนี้แล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์การถ่ายทอดสดนะครับก็ไปรับชมได้ทาง Eurosport เอช ดี สอง เดี๋ยวผมจะผมจะฝากลิงก์ไว้ตลอดนั่นแหละฮะในประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะลงแข่งแข่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นในช่วงไหนก็ตามดังนั้นก็ไปติดตามรับชมลิงก์การถ่ายทอดสดได้ตรงนั้นนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนจะค้นหาก็อย่างใน Fox Sports สองเนี่ยบางเว็บอาจจะมีบางเว็บอาจจะไม่มีนะฮะดังนั้นก็ใช้วิทยายุทธส่วนตัวกันแล้วกันนะก็ได้บอกเรื่องของช่องทางการถ่ายทอดสดไปแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของผลการแข่งขันนะครับสำหรับ race เก็บคะแนน race แรกใน World Superbike นะครับสนามมิซาโนที่อิตาลี จริงๆทำไมถึงบอกว่าเป็นเก็บคะแนน race แรกเพราะว่าหนึ่งสนามเนี่ยมันแข่งขันเก็บคะแนนกันทั้งหมดเนี่ยสามครั้งหรือว่าสาม race ครับ วันเสาร์เนี่ยก็จะแข่งกันก็คือเป็น race แรก นะฮะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ยังคงเหลือสอง สอง race ครับก็คือเป็น race Superpole แล้วก็ race ที่สอง race ที่สองนี่ปกติ race หนึ่งกับ race สองนี่ก็จะเหมือนกับ MotoGP นะฮะก็คือเจ้าสิบห้าคันนะครับคนที่ได้ได้แต้มเนี่ยสิบห้าคันอันดับอันดับหนึ่งก็ยี่สิบห้าแต้มอันดับสิบห้าก็หนึ่งแต้มไล่เรียงกันไปเนี่ย นั่นก็คือ race หนึ่ง race สองส่วน Superpole race ที่จะเกิดขึ้นในพรุ่งนี้ก็คือเขาจะเอาแค่เก้าคันครับ เก้าคันก็คือจะถูกแบ่งออกเป็น เก้าคันเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือสิบสองแต้ม นะฮะหลังจากนั้นก็ไล่เรียงกันลงไปนะครับจนคันที่เก้าเนี่ยก็เหลือแค่หนึ่งแต้มแล้วก็รอบ Superpole เนี่ยเขาจะแข่งขันกันคะแนนมันก็หันครึ่งไประยะทางการแข่งขันก็ต้องหันครึ่งด้วยฮะ สมมุติว่าแข่งขันกันยี่สิบรอบเนี่ยก็จะต้องแข่งขันกันแค่สิบรอบ แล้วรอบ Superpole เนี่ยมันจะแข่งก่อน race ที่สองในพรุ่งนี้ ก็คือแข่งกันปุ๊บเนี่ยนักแข่งก็จะได้คะแนนไปใครชนะก็ได้สิบสองแต้มไปแล้ว อันดับหนึ่งคนที่ชนะเนี่ย ก็จะออกสตาร์ทคันแรกใน race ที่สองซึ่งก็ ห่างจากนั้นไปประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมง อ่านะฮะ คันที่สองก็สตาร์ทคันที่สองเอาง่ายๆว่ามันเหมือนเป็นรอบ Superpole ก็เหมือนเป็นการเก็บเก็บคะแนนไปด้วยแล้วก็ เป็นการ qualify ไปด้วย นะฮะ ใครทำดีนอกจากจะได้คะแนนที่ดีมาแล้วเนี่ยยังคงที่จะได้อันดับสตาร์ทดีๆใน race ที่สองถัดจากนั้นไปประมาณสามชั่วโมงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความมันเร้าใจที่อาจจะไม่เหมือนกับ MotoGP นะฮะ ใครที่พลาดใน race แรกอาจจะทอนคืน race Superpole ใครพลาดรอบ Superpole อาจจะไปทอนคืน race ที่สองได้ นี่คือ World Superbike ฮะ แต่วันนี้เพิ่งจะเสร็จสิ้นไปในชั่วโมงที่แล้วนะครับ นั่นก็คือ race แรก แต่มันก็มีรอบ Superpole เหมือนกัน อ่านะฮะ ก่อนหน้านั้นไปสักพักหนึ่งก็มีรอบ Superpole แต่รอบ Superpole ในวันเสาร์จะไม่มีคะแนนให้ครับ แต่จะเป็นการ qualify มันจะชื่อมันจะไม่เหมือนกับ MotoGP ถ้าเทียบกับ MotoGP ก็คือมันจะเหมือนรอบ คิว หนึ่ง คิว สอง ครับ แต่มันอาจจะไม่มีการแบ่งนะฮะ ก็คือ World Superbike เนี่ยเขาจะเอาลงรอบ Superpole ในวันเสาร์เลยนะฮะ มีอยู่กี่คันก็แล้วแต่เนี่ย ยี่สิบ คัน ยี่สิบสอง คันก็แล้วแต่เนี่ย วิ่งไปรอบเดียวเลยฮะ ใครมา หนึ่ง สอง สาม ก็ยืนแถวหน้า สี่ ห้า หก ก็ยืนแถวสองไป นะครับ แล้วก็ไม่มีคะแนนให้ในรอบ Superpole ในวันเสาร์ แต่วันอาทิตย์มี มี สิบสอง แต้มหันครึ่งนะฮะ แล้วก็ในรอบแข่งขันจริง race ที่หนึ่งในวันนี้เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Ducati นะครับ นั่นก็คือไมเคิล รูเบน รินาดีฮะ นักแข่งเจ้าถิ่นก็สามารถที่จะคว้าชัยไปแบบเบ็ดเสร็จจริงๆ เรียกว่าไร้คู่ต่อสู้ตั้งแต่ช่วงประมาณสัก หกเจ็ด รอบแรกๆด้วยซ้ำนะฮะ เพราะว่าคู่แข่งคนสำคัญณตอนนั้นก็คือแชมป์เก่า แล้วก็แชมป์โลก หก สมัยซ้อนอย่างจอห์นนี่ฮะ โจนาธาน เรของ kawasaki เนี่ย ไล่บี้มาแบบกระชั้นชิดนะฮะ ก่อนที่จะทำพลาดเองนะครับ หลุดไปก็เรียกว่าสวมวิญญาณมาร์คมาเกต ด้วยการเรียกว่าเอาศอกนะทั้งศอกทั้งเข่าเนี่ยยันนะครับ เรียกว่า spin ตัวเองออกมาหลังจากที่พลาดพลั้งในโค้งแรกครับ เรียกว่าเข้าโค้งผิดเหลี่ยมผิดลายไปหน่อยหนึ่งนะฮะ เจ อาร์ วัน ของเรา แต่ไปย้อนดูในที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะมาเป็นการ แข่งขันใน race นี้มันก็จะมีรอบ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เอฟ พี สาม เหมือน MotoGP นั่นแหละ เราจะได้เห็นนะครับว่านักแข่งดาวรุ่งของ Ducati คนนี้ทำผลงานได้ดีในฐานะของเด็กถิ่นฮะ ก็อาจจะชำนิชำนาญในส่วนของเลี้ยวสนามมากกว่าคนอื่นเขาหรือเปล่า อันนี้ก็มีส่วนนะฮะทุกคนมีส่วนอยู่ไม่มากก็น้อยละ แล้วในมิซาโน่ในรอบนี้เปิดให้แฟนๆได้เข้าไปรับชมการแข่งขันได้ในสนามนะครับ รอบละ ห้าพัน คน วันละฮะวันละ ห้าพัน คน ก็คือตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์แล้วก็พรุ่งนี้ก็แข่งจริงก็ ห้าพัน คน ก็เลยกลายเป็นบรรยากาศที่นักแข่งอาจจะเรียกว่าไม่คุ้นหูคุ้นชินสักเท่าไหร่แล้วมันเป็นสิ่งดีนั่นแหละนะฮะที่เราจะได้เห็น เอฟ ซี ของเราเนี่ยไปเชียร์นะครับไปส่งเสียงไปโบกมือชูป้ายผมว่ามันก็เป็นพลังเชิงบวกให้กับนักแข่งทุกคนนะฮะ แล้วก็รินัลดี้เองก็ทำผลงานได้ดีนะครับตั้งแต่รอบซ้อมรอบแรกเลยทีเดียว แม้ว่าสนามนี้จะคนที่เป็นเจ้าสนามจริงๆก็คงจะเป็นโจนาธานเรนะฮะจอนนี่ของเราก็ในดีกรีแชมป์เก่าด้วย แต่ใน race แรกก็ต้านทานเด็กถิ่นกันไม่ไหวนะฮะ ต้านทานไม่ไหวแม้ว่าก่อนหน้านั้นจอนนี่เขาจะสตาร์ทคันแรกนะครับก็คือในรอบ Superpole เนี่ย qualify มาคันคันคันแรกนะแล้วก็ตามมาด้วยทั้ง Yamaha เอออันนี้ก็มาดีนะครับทอปาร์คลัสกาจิโอกลูเนี่ย แต่สุดท้ายรินัลดี้คนที่ออกสตาร์ทคันที่สี่นะครับคันที่สี่แถวแรกอยู่ในริมเส้นเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเลาะมานะฮะในช่วงแรกอาศัยพละกำลังช่วงต้นๆเนี่ยนะครับดีดตัวเองออกมาแล้วก็เลาะริมเส้นนะครับด้านขอบมาขอบซ้ายมานะครับแล้วก็เบี่ยงตัดมา ชิงความได้เปรียบตั้งแต่โค้งแรกครับ แล้วก็แซงผ่านทั้งจอห์นนี่ไปแล้วก็ทั้งทอปรักลัสกาจิโอกลูของ Yamaha ไป แต่ความจริงแล้วจริงๆ เจ อาร์ วัน เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่ามาดีเนี่ยถึงแม้ว่าจะออกสตาร์ทคันแรกแล้วก็ไม่ได้ว่า ขึ้นนำแบบเดี่ยวๆเหมือนกับที่ผ่านมานะฮะแต่เขาก็เกาะรินัลดี้มาตลอด จนมาพลาดครับในโค้งแรกอ่านะฮะมาพลาดแต่ก็เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่พลาดตอนนั้นเนี่ย อันดับที่สามที่สี่ที่ห้าลงไปเนี่ย อันนี้ยังคงทิ้งห่างอยู่ในระยะหนึ่งครับ ก็เลยทำให้เขากลับเข้ามาได้ทันนะฮะอาจจะหลุดออกไป นิดนึงฮะหลุดออกนอก track ไปนิดนึงไปวิ่งผ่านกรวดไปนิดนึง กลับมาก็วิ่งตามหลังรัสกาติโอกลูของ Yamaha มา หลังจากนั้นก็แทบไม่มีอะไรให้ได้ลุ้นฮะในหนึ่ง สอง สามครับรินัลดี้ก็ยืนหนึ่งตลอดนะครับก็ทั้งรัสกาติโอกลูของ Yamaha ก็ไล่ไม่เข้า จอนนี่เองก็ไล่รัสกาติโอกลูไม่เข้าเหมือนกันนะฮะก็ประคองไป แต่อันดับมันก็อาจจะมีให้ได้ลุ้นนะครับในอันดับ ห้า หก เจ็ด ลงไป อันดับที่สี่ก็ยังคงเหนียวแน่นนะสกอตเรดดิ้งครับอ่าสกอตเรดดิ้งก็เรียกว่าตาม เจ อาร์ วัน ไม่ทันจริงๆแต่ คนอื่นก็ตามเขาไม่ทันนะครับอันดับที่ห้าอันดับที่หกนี้ก็ตามไม่ทัน กลายเป็นว่าอันดับเจ็ดอันดับแปดนี่ก็แย่งกันอย่างสนุกเลยทีเดียวนะฮะระหว่าง Honda นะครับระหว่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู ทอมไซส์แล้วก็ในส่วนของทางหมายเลขสิบเก้านะครับนั่นก็คืออัลโรบอติสตาของ Honda ก็แย่งแย่งกันไปแย่งกันมาอยู่นะฮะ ตรงนี้เราได้เห็นนะครับว่าสนามที่เรียกว่ามันมี character ยุคเก่ามิซาโน่นะฮะหรือว่าในรายการซานมาริโนเนี่ย เป็นสนามที่มีความยาวประมาณ สี่จุดสอง ก็ถือว่าไม่ยาวนะฮะไม่ยาวครับแต่มีโค้งถึงสิบหกโค้ง แล้วก็เป็นโค้งที่ต้องเรียกว่าไม่ใช่โค้งความเร็วสูงนะฮะ พอมาเจอโค้งที่เป็นโค้งต่อเนื่องกันแบบนี้ Ducati อาจจะมาไม่ค่อยดีครับสกอตเรดดิ้งมือหนึ่งของทีมนี่ก็ไม่ไหวฮะไม่อาจจะไล่ได้ตั้งแต่รอบซ้อมเลยทีเดียว แล้วก็ อีกคนนึงนะครับมือดีของ Ducati ซึ่งในปีนี้เขาไม่ได้อยู่ในทีมโรงงานแล้วนั่นก็คือแชดเดวี่ฮะ เอฟ ซี ของใครก็ไม่รู้นะร่วงไปแล้ว <laughs> ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะแชดเดวี่ก็พลาดหลุดไปนะครับตั้งแต่ก่อนครึ่งทางไป ก็อาจจะนำรถเข้ามาในช่วงแรกแต่ก็ไม่ไหวฮะหมายเลขเจ็ดซึ่ง ก็หลังจากหลุดจากทีมโรงงานไปเนี่ยก็ไปอยู่ในทีมรองนะครับของ Ducati ก็ใช้เครื่องยนต์ วี โฟร์ อาร์ นั่นแหละอยู่ในทีม โก อีเลฟเว่นนะฮะนักแข่งหมายเลขเจ็ด ก็อยู่ Ducati มาอย่างยาวนานก็ไม่ประสบความสำเร็จสูงสุดสักทีเนี่ยสุดท้ายเก้าอี้ก็ปลิวฮะ เก้าอี้ของเขาก็ถูกแทนที่ด้วยคนที่ชนะในวันนี้แหละนะครับไมเคิล รูเบน รินัลดี้นั่นเองนะ ทำให้ตอนนี้หลังจากผ่านพ้นไปสองสนามแล้วก็กับอีกหนึ่ง race เนี่ย เรียกว่าจอห์นนี่ยังคงขึ้นนำอยู่ฮะขึ้นนำอยู่สามสิบเอ็ดแต้ม คนที่ตามมาอันดับสอง สามสิบเอ็ดแต้มก็คือ Yamaha นะครับหมายเลขห้าสิบสี่ก็ทอปรักรัสกาเจโอกรู นะครับนักแข่งชาวตุรกี แล้วก็ตามมาด้วยสกอตเรดดิ้งนะครับเรดดิ้งก็ตามรัสกาเจโอกรูมาอีกทีหนึ่งเนี่ยสิบแต้มนะฮะ แล้วก็รินาดี้เนี่ยก็ตามมาห่างๆนะครับอ่าตามตามมาห่างๆรู้สึกว่า จะตามหลังเพื่อนร่วมทีมเรดดิ้งอยู่ประมาณสามสิบกว่าแต้มเหมือนกัน อยู่ในอันดับห้าในตอนนี้ ซึ่งก็ยังคงเหลืออีกสอง race นะครับอย่างที่ผมบอกไปในพรุ่งนี้นั่นแหละก็คือรอบ Superpole เนี่ย มาดูสิฮะว่า Ducati หมายเลขยี่สิบเอ็ดน้องใหม่คนนี้เนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะหลังจากที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่รอบซ้อม แล้วก็อาจจะมามาแป๊กนิดนึงนะครับในรอบ qualify หรือว่ารอบ Superpole เนี่ยแล้วก็มาออกสตาร์ทได้ดีแล้วก็นำยาวนะฮะในการแข่งขันจริงเนี่ยในพรุ่งนี้อีกสอง race นะครับจะเป็นยังไง Superpole นี่ก็จะแข่งแข่งกันสั้นลงนะฮะระยะทางจะสั้นลงเหลือแค่ครึ่งเดียวดังนั้นก็ได้ลุ้นเร็วขึ้นหน่อยตัดสินกันเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของจอห์นนี่นะครับ มองดูแล้วก็พลาดเพราะว่าตัวเขาเองนั่นแหละจะไปโทษทีมงานหรือจะไปโทษใครก็คงไม่ได้ฮะจริงๆจะบอกว่าก็มาดีนะครับมีโอกาสที่จะแซงเลยคือสะกดรอยตามมากระชั้นชิดนะฮะในสักพักหนึ่งแล้ว แต่สุดท้ายมันขึ้นไม่ได้สักทีนะครับอาจจะไปใจร้อนเกินไปหรือว่าอาจจะผิดเหลี่ยมผิดลายยังไงไม่ทราบในโค้งหนึ่งเนี่ยมาปุ๊บเนี่ยไหลปุ๊บสะบัดนะครับแบนเกิน limit อ่าดีนะครับที่ยังคงมีแท็กติกขั้นเทพอยู่ <laughs> ใช้ศอกเนี่ยดันพื้นขึ้นมานะฮะแล้วก็เข่าดันไปด้วยเนี่ยนะ ทำให้ผู้บรรยายเนี่ย ตอนนั้นเห็นบอกว่าโอ้โหนี่ เหมือน moment ของมาร์คมาร์เกซใน MotoGP เลยทีเดียวอ่ามีส่วนคล้ายอยู่นะครับใครได้ชมการแข่งขันสดๆตอนนั้นก็คงจะคิดเหมือนผมเลยใช่ไหมครับนะตอนนั้นเนาะ นี่ก็คือเป็นความมันของ World Superbike นะครับที่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามนะครับหรือว่าติดตามบ้างไม่ติดตามบ้าง ถามว่ามันเร็วกว่า MotoGP มันช้ากว่า MotoGP ขนาดไหนนะฮะ ในสนามนี้ถ้าเทียบกันจริงๆนะครับในที่ผ่านมาปีแล้วเนี่ยคนที่ทำสถิติเร็วสุดของ MotoGP ก็คือเปโก้ฮะ เปโก้กดมา หนึ่ง ส สองจุดสาม ครับ ในขณะที่สถิติเนี่ยเป็นของจอห์นนี่เขาเนี่ยกดมาประมาณหนึ่งสามสี่ แก่ๆ คือมาเทียบตัวเลขกลมๆแล้วเนี่ย World Superbike จะช้ากว่า MotoGP อยู่ประมาณ สองจุดสาม สองจุดสี่ ก็เรียกว่าประมาณสองอ่อนๆนะฮะสองวินาทีอ่อนๆ ทุกคนว่าช้าไหมช้ากว่าเยอะไหม มันก็ไม่เยอะหรอกฮะจริงๆ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามรายการนี้ก็เพราะว่ามันเป็นรายการที่ใช้รถ production ในการลงแข่งครับแล้วก็มีการ modify การจัดเต็มไม่ไม่ใช่ว่าจะไปเอารถ production แบบธรรมดาไม่ได้ทำอะไรมานะฮะ คือทุกทีมเขาก็จัดเต็มกันนั้นนะครับในการ modify ชิ้นส่วนต่างๆแต่นั้นความเร็วที่ออกมาใน World Superbike เนี่ยถ้าตามเวลาต่อรอบเนี่ยมันก็จะช้ากว่า MotoGP อยู่ประมาณสองวินาทีอ่อนๆนะฮะแต่ถ้าเป็น Top Speed ก็จะช้ากว่า MotoGP อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่า โมโต ทู อยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร มันเป็นขั้นกลางฮะมันอยู่ระหว่าง โมโต ทู กับ MotoGP นะครับ World Superbike ก็จะอยู่ตรงกลางประมาณนั้นแหละนะ อ่าก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ว่างนะครับพรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนคงว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่การงานเนี่ยไปรับชมกันได้นะครับใน ช่อง Fox สอง ซึ่ง บางเว็บมันก็อาจจะดูได้บางเว็บก็อาจจะดูไม่ได้บางเว็บเปิดไปอาจจะเจอกอล์ฟเจอรายการแข่งมอเตอร์สปอร์ตรายการอื่นแต่ถ้าอยากจะดูจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ไปดูได้ที่ ช่องใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์นะครับผมจะลงลิงก์ที่มันดูได้จริงๆเนี่ยให้ดูนะครับยังไงก็ฝากไปติดตามกันด้วยครับทุกคน แล้วก็ทิ้งท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะ เอามดแดงออกไปวิ่งระยะไกลขึ้นนะฮะจากที่อาจจะใช้ การ warm up ในการเอาสะพายกีตาร์เนี่ยแค่ไปเครือสหพัฒน์ประมาณสักสิบ เจ็ดแปดกิโลไม่ถึงสิบกิโลดีละนะแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะวิ่งระยะทางไกลหน่อยนะฮะคือไปออกทริปย่อมๆนั่นแหละเดี๋ยวจะทำคลิปลงในช่องปุ้ยสตอรี่เหมือนเดิมยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ไปติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะฮะลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ